ศิษย์เซ็นมีครูเล่มสอง เรื่องที่ ยี่สิบสาม จิตปุถุชน เมื่อจิตเกิดอย่างมีสติ ดับอย่างมีสติก็เป็นบุญแล้ว บรมธรรม คือองค์ธรรมมีการสืบทอดด้วยจิตต่อๆกันมาจนทุกวันนี้ สหายเอ๋ย ครูบาเซ็นตั้งแต่อดีตโบราณกาลโน้น ต่างมีหน้าที่รับภาระสืบทอดสัจธรรม ให้ธรรมแนวนี้อยู่ต่อไปได้ ด้วยการบอกกล่าวและย้ำเตือนแก่ธรรมทายาท รุ่นสู่รุ่นให้สืบช่วงรับทอดกันต่อๆมา ด้วยสาระสำคัญนั้น แรกเริ่มคือ เรื่องจิตก่อนอื่นใด เรื่องจิต จิตหนึ่ง จิตนี้ จิตโพธิ เป็นเบื้องต้น โดยยกเอาธรรมะที่รู้จักกันว่าบรมธรรม คำว่าบรมธรรมนี้มีการจารึกด้วยจิตแล้วถ่ายทอดกันมา เพื่อรับทอดสืบต่อกันมาว่า เป็นองค์ธรรมที่พระพุทธเจ้าในอดีตทุกๆพระองค์ได้สืบทอดต่อๆกันมา ก่อนพระพุทธเจ้าศากยมุนี บรมธรรมได้จารึกด้วยจิตว่า จิตเกิด สรรพธรรมเกิด จิตดับ สรรพธรรมดับ สรรพธรรมทั้งหลายล้วนเกิดจากจิต จิตหนึ่ง จิตนี้ จิตเดียวเท่านั้น คำว่าจิตหนึ่งนี้มาจากจีนคือคำว่าอิซิน เมื่อชาวตะวันตกเขาแปลออกมาจึงแปลตรงตัวเลยว่า one mind ที่สุดแล้วผู้แปลไทยจึงแปลออกมาเป็นจิตหนึ่ง ดังนั้นแต่ละชาตินั้นต่างมีภาษาของตัวเอง มีความหมายหรืออรรถรสของเจ้าถิ่น เขาฟังแล้วคงรื่นหูและลึกซึ้งมาก แต่เมื่อแปลออกมาเช่นนี้จึงจำต้องทำความเข้าใจ เนื่องจากถิ่นกำเนิดของเซนนั้นกำเนิดขึ้นที่แผ่นดินจีน มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานสืบกันมาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปีแล้วที่น่าสนใจตรงที่ว่าอักษรจีนนั้นดูไปแล้วเป็นลักษณะอักษรภาพ มีการบันทึกและจารึกให้คนสนใจ เมื่อตัดสินใจกลับหลังหัน แล้วเดินย้อนรอยกลับไปหาแหล่งกำเนิดแห่งความเป็นเซนได้อย่างถูกต้องชัดเจน สังคมในอนาคตนี้เซนจะเป็นที่นิยมแน่นอน ลองติดตามดูได้จาก YouTube แล้วจนชัดเลยว่าในขณะที่เราต้องรับรู้ความเป็นไปของสังคมโลกอย่างทุกวันนี้นั้นของจีนเขาได้ทยอยปล่อยเรื่องราวเซน พร้อมทั้งประวัติความเป็นมา เขาจะนำเสนอถึงต้นกำเนิด เอ่ยถึงเหตุการณ์สำคัญบนยอดเขาอีแร้ง บนเขาคิชกูฏอินเดียนู้นเลย ต่อมาเขาเน้นภาระสำคัญของพระโพธิธรรม หรือท่านตักม้อ นั่งเรือฝ่ามรสุมกลางทะเล มาขึ้นฝั่งที่กวางเจา บอกปีพศตรงเป๊ะเลย กับหลักฐานที่มีการจารึกฝากไว้ในพระไตรปิฎกจีน จากนั้นเขาจะเน้นประวัติท่านครูบาเว่ยหลาง พร้อมทั้งศิษย์เอกทั้งหลาย ที่ช่วยกันรับช่วงสืบภาระการสืบทอดหลักธรรมต่อๆกันมา เป็นที่น่ายินดียิ่งนัก ขอกลับมาพูดเรื่องจิตต่อไปเมื่อพูดถึงจิต เรื่องธรรมชาติของจิตมีหลายระดับ ตามภูมิจิตที่มีระดับต่างกันคือ จิตของพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า จิตของปัจเจกพุทธเจ้า จิตของพระอรหันต์ จิตของพระอนาคามี จิตของพระสกิทาคามี จิตของพระโสดาบัน จิตของปุถุชน สังคมเมือง สังคมปัจจุบันนี้ลองหันมาสนใจและพิจารณาเรื่องจิตปุถุชน เพียงแค่นี้น่าจะเกินพอแล้ว การเกิดดับของจิตปุถุชน เมื่อจิตเกิดอย่างมีสติ ดับอย่างมีสติ ตามกาลเวลาตามวาระที่เหมาะ มีการงานและทำงานตามหน้าที่ในชีวิตประจำวันของแต่ละบุคคล จะมีความสุขความทุกข์คละเคล้ากันไป นับว่าเป็นบุญมากแล้ว ความเป็นปุถุชนได้แค่นี้ประเสริฐสุด จากนั้นจิตจะเลื่อนขั้นสูงขึ้น สูงขึ้น ตามเหตุตามปัจจัย ตามบุญและกุศลบารมีของแต่ละบุคคล จะแตกต่างกันไม่เหมือนกันเลย ขอจงโชคดีในธรรมนาจักรใจนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ส.ธโนฆาภรณ์ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สี่นาฬิกาห้าสิบนาที